สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างการรับรู้และขับเคลื่อนเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษา เอส ดี จี สี่ ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ ห้องประชุมสวนหมอกคำรีสอร์ท ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีความหลากหลายทางด้านภูมิศาสตร์ชาติพันธุ์ และวัฒนธรรมประเพณี ถึงแม้จะเป็นเสน่ห์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่ก็เป็นความท้าทายในการจัดการศึกษาให้ทั่วถึง และมีคุณภาพให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายสมคิด ศรีธร ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผล รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิด นางสาวชนิดาภาฉันทะ ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน กล่าวรายงานการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างการรับรู้และขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านการศึกษา เอส ดี จี สี่ ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานรับผิดชอบ และประสานงานหลักการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ สี่ สร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุม เท่าเทียม และสนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามมติคณะกรรมการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน กพย เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการดำเนินงาน กระทรวงศึกษาธิการได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านการศึกษาทำหน้าที่กำหนดกรอบแนวทาง และเป้าหมายการดำเนินงาน กำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน รวมทั้งให้คำปรึกษาข้อเสนอแนะ ในการปรับปรุงแก้ไข การดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งถือว่าเป็นความร่วมมือไปสู่การขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีเป้าหมายหลักคือการทำให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ เท่าเทียม และทั่วถึงตลอดชีวิต ไม่ว่าพื้นที่ใดหรือสถานะใด โดยใช้แผนที่นำทางขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษา เอส ดี จี สี่ Roadmap ที่จัดทำขึ้น ซึ่งมีความสอดคล้องกับแผนการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ และให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำเป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงานนอกจากนั้นได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษาในระดับภาค กลุ่มจังหวัด และระดับจังหวัด เป็นกลไกรับผิดชอบ และประสานงานในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษา ไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ โดยมีสำนักงานศึกษาธิการภาค และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด เป็นหน่วยงานรับผิดชอบ และประสานงานหลัก การประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษา เอส ดี จี สี่ เพื่อนำฐานข้อมูลการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษา เอส ดี จี สี่ ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลกลางการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษา เอส ดี จี สี่ ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้บรรลุเป้าหมาย ภายหลังพิธีเปิดมีการบรรยายความสำคัญและที่มาการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส ในภาพรวม การบรรยายกรอบการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่สี่ การศึกษาที่มีคุณภาพ เอส ดี จี สี่ การบรรยายกรอบตัวชี้วัดการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่สี่ การศึกษาที่มีคุณภาพ เอส ดี จี สี่ ของสถาบันต่างประเทศ การบรรยายกรอบตัวชี้วัดการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่สี่ การศึกษาที่มีคุณภาพ เอส ดี จี สี่ ของหน่วยงานในประเทศไทย กิจกรรมกลุ่มในการพิจารณาตัวชี้วัดการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ สี่ การศึกษาที่มีคุณภาพ เอส ดี จี สี่ ระดับจังหวัด รูปแบบการกำหนดค่าเป้าหมายและตัวชี้วัด เอส ดี จี สี่ ระดับจังหวัด กิจกรรมกลุ่มในการจัดทำต้นแบบแผนขับเคลื่อน เอส ดี จี สี่ ระดับจังหวัด การสรุปและนำเสนอผลกิจกรรมกลุ่มโดยนายภานุพงษ์พนมวัน ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการศึกษา สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และวิทยากรกลุ่ม วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจัดกิจกรรมกลุ่มในการพิจารณาตัวชี้วัด การพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ สี่ การศึกษาที่มีคุณภาพ เอส ดี จี สี่ ระดับจังหวัด รูปแบบการกำหนดค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัด เอส ดี จี สี่ ระดับจังหวัด กิจกรรมกลุ่มในการจัดทำต้นแบบแผนขับเคลื่อน เอส ดี จี สี่ ระดับจังหวัดสรุปและนำเสนอผลกิจกรรมกลุ่ม
โครงการนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อ เป็นไปตามเป้าหมายทางด้านการศึกษาในโครงการ เอส ดี จี นะครับหรือที่เราเรียกรู้จักกันในนามว่า เอส ดี จี โฟร์ นะครับนั่นคือการส่งเสริมการศึกษาให้เกิดความเท่าเทียมนะครับทั่วถึงสำหรับทุกคนนะครับโดยเราจะมุ่งเน้นสำหรับเด็กที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางครับผม เกี่ยวกับเด็กชาติพันธุ์นะครับเด็กในพื้นที่ห่างไกลนะครับให้มีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษานะครับสำหรับประโยชน์หลักๆแน่นอนครับชาวบ้านหรือเด็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนั้นจะได้เข้าถึงในระบบการศึกษาได้ ฝึกทักษะอาชีพทักษะทางด้านชีวิตนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชนในระยะยาวครับผม
ค่ะ เราเชื่อว่านะคะ การศึกษานั้น จะเป็นรากฐานของการพัฒนานะคะ เชื่อว่าประชาชนถ้ามีการศึกษาแล้วเนี่ยเขาจะสามารถพัฒนาตนเองพัฒนาอาชีพหรือสร้างอาชีพของตนเองพัฒนาคนในชุมชนได้นะคะแล้วก็สามารถลดการย้ายถิ่นฐานนะคะแล้วก็สร้างความมั่นคงในชุมชนซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นองค์ความรู้ที่จะสามารถต่อยอดให้กับคนรุ่นหลังในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
อยากให้ทุกคนเห็นว่าการศึกษาไม่ใช่เรื่องแค่ในห้องเรียน แต่เป็นเครื่องมือในการสร้างโอกาส เปลี่ยนชีวิต และอนาคตที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เด็กทุกคนควรจะได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเหมือนกันค่ะ
และในวันนี้ได้มีพิธีปิดการประชุม โดยได้รับเกียรติจากนายสมคิด ศรีธร ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผล รักษาการในตำแหน่ง ศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตร แก่ผู้เข้าร่วมการประชุม ซึ่งประกอบด้วย คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะอนุกรรมการเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาจังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะอนุกรรมการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานการศึกษา สถานศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน รวมจำนวน หกสิบ คน